รถกระบะอีซูซุป้ายทะเบียน 3900 สระบุรี กรุณาจอด ข้างทางด้านซ้ายด้วยครับ รถกระจกลงทุกบานด้วยนะครับ แล้วก็ดับเครื่องยนต์ถอดกุญแจรถ แล้วก็วางไว้บนคอนโซล ผู้โดยสารถ้ามีก็ เอามือวางบนคอนโซลด้านหน้า
สวัสดีครับตำรวจ
ผมสิบตำรวจตรีสหรัฐพึ่งวินิต
ครับ
ผู้บังคับหมู่สายงานป้องกันปราบปรามสภ.ม้าเหล็กนะครับ
ครับผม
คือผมได้รับแจ้งมาทางวิทยุครับว่ารถกระบะสีบอลเทาลิงจะขนยาเสพติด ผ่านมาทางนี้ครับ
ครับ
คือไม่ทราบว่า จะไปไหนล่ะครับ
กลับบ้านครับพี่ผม กินข้าว
ไปกลับบ้านเหรอครับบ้านอยู่ไหนครับนี่
บ้านอยู่ อุบลครับ
มาไกลเลยนะครับ
ครับใช่ครับ
แล้ว ที่ถามจริงนะครับในรถนี่มีอาวุธอะไรไหมครับ
ไม่มีพี่
มีแล้วมีสิ่งผิดกฎหมายไหมครับ อันผมขอดูใบขับขี่หน่อยได้ไหมครับ มันมีเหตุจริงๆครับผมขอค้นตรวจค้นคุณและค้นรถได้ไหมครับ
ได้ครับพี่
มันมีเหตุต้องสงสัยจริงๆพอดีรถคุณคล้ายกับที่แจ้งมาครับ
ได้ ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหา
เรียกว่าง่ายๆมือเอื้อมมาเปิดประตูนะครับ ครับ ช้าๆครับค่อยๆช้าๆครับ ช้าครับทีนี้เอามือดึงคอเสื้อด้านหลังครับแล้วก็ค่อยหมุนตัวช้าๆครับ สวยครับช้าๆครับแล้วก็มือประสานกันไว้ครับ แล้วก็เดินไปทางด้านซ้ายครับ ผมขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ครับ
ย่อลงนะครับ ครับ เอามือกอดอกไว้ครับ ย่อตัวย่อตัวให้น้องมองพี่ไว้ครับ มีข้อดอกไว้ครับน้อง
โอเคนะครับเดี๋ยวพี่ สองคนเจ้าของรถน้องนะครับ น้องมือสูงขยับไปหาเพื่อนนะครับ
เทียบมาทางด้านนี้ครับ
ถอยหลังนะครับถอยหลังนะครับ
ทางด้านซ้ายหน่อย
พี่จะเปิดประตูรถน้อง ครับ พี่ไม่มีอะไรนะ
ดูมือพี่
พี่ไม่มีอะไรครับผม
เพื่อนพี่ไม่มีอะไรนะครับ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปได้นะถ่ายวิดีโอได้
โอเคครับน้องไม่มีอะไรครับ
มีอะไรนะพี่
ดูแลนะครับ ตอนเข้าไปนั่งเลย
โอเคครับไม่มีครับ
โทษทีนะครับที่ทำให้เสียเวลาแล้วขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับ
ครับพี่
นี่ใบขับขี่ครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับขอให้โชคดีครับขอโทษนะครับที่ทำให้เสียเวลาครับ
ครับครับ ครับครับไม่เป็นไรพี่
ครับ